มาค่ะวันนี้อิโบจะมารีวิวร้าน In Love หมูกระทะทะเลเผาในอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช สายกินต้องไม่พลาด เป็นร้านหมูกระทะที่บอกเลยว่ามีของกินให้เลือกเยอะมากๆ เป็นร้านบุฟเฟ่ที่เลือกตักทานได้ไม่อั้น ไม่จำกัดเวลา มีของให้เลือกเพียบ อาหารทะเลสดๆแบบยกทะเลมาถึงที่นี่เลย นี่นะคะ ปูตัวใหญ่มาก ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนลูกชิ้นค่ะ มีให้เลือกแบบจุกๆกันไปเลย นี่นะคะก็จะมีข้าวผัดนะคะ แล้วก็ขาหมูค่ะ มีปูผัดผงกะหรี่นะคะ บอกเลยว่าอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผักแล้วก็เส้นมาม่าเส้นแก้ว เห็ดหรือหมึกต่างๆค่ะ มาถึงน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วของทางร้านค่ะ ร้าน In Love หมูกระทะนะคะ มีเตาให้เลือกหลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตาปิ้ง เตาย่าง หรือว่าเตาชาบูนะคะ ของทะเลต้องมาคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด พลาดไม่ได้นะคะ บอกเลยว่าเด็ดมาก สายทะเลเผาต้องถูกใจสิ่งนี้กับการย่างอาหารทะเลแบบฟินๆ บรรยากาศในร้านนะคะ ก็มีคนเข้ามาทานเรื่อยๆเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ ทางร้านยังมีดนตรีสดนะคะ ไว้ให้ลูกค้าฟังแล้วก็กินกันไปแบบชิลๆเลยค่ะ มาต่อกันที่เมนูของหวานนะคะ ที่ไม่ควรพลาดนะคะ มีทั้งบราวนี่ ผลไม้หรือว่าขนมเค้กต่างๆตามฤดูกาลค่ะ และยังมีไอศครีมนะคะ หรือว่าน้ำแข็งใสค่ะ สามารถเลือกทานได้ตามที่ชอบเลยค่ะ ร้าน In Love หมูกระทะทะเลเผานะคะ อยู่ที่ราคาหัวละ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท รวม refill น้ำแล้วนะคะ บอกเลยว่าสายกินสายนั่งชิลเนี่ยไม่ควรพลาดนะจ๊ะ มาแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ปิดท้ายไปด้วยภาพหมูกระทะที่น่ากินน่ากินแบบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้ลองนะคะ อีโบแนะนำว่าให้มาลองได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะมากับเพื่อนหรือครอบครัวนะคะ ก็คุ้มแล้วก็ฟินสุดๆไปเลยค่ะ อย่าลืมแวะมาทานกันเยอะๆนะคะ
ว่าฉันนั้นรักเธอก็เปล่ามันเพลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันเก็บคำบางคำซ่อนไว้